ป้าดาเล่าเรื่องวันนี้เผ็ดร้อนมันนะจ๊ะ ป้าดาเปิดนะคะโซเชียลมาและนี่ค่ะ คือหัวข้อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ก็คือข่าวการเมืองบ้านเรานี่แหละทุกคนมันแรงยิ่งกว่าน้ำท่วมแล้วนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ ฝ่ายการเมืองตรงกันข้ามนี่รีบมากเลยนะจ๊ะ รีบตั้งโต๊ะแฉ กลัวจะแฉไม่ทันเขาไล่จับผิดภาพค่ะ นี่คือเหตุผลจับผิดภาพลิซ่าที่เดินลุยน้ำนี่แหละแล้วก็บอกว่ามันไม่ลึกจริงลูกเล่นโซเชียลเนี่ยเดือดเป็นถ้วยถังกะละมังหม้อไหแตกแล้วค่ะ แต่อย่าเพิ่ง take a break เดี๋ยวก่อนจ้ะทุกคนจ๋ายังไม่จบจ้ะทางฝั่งสสชนพัฒน์ก็ก็รีบสวนกลับแบบไม่ยั้งเหมือนกันบอกเสียงดังตะโกนชัดเจนค่ะ คนที่มีอำนาจต่างหากที่จะต้องลงมาช่วย you know understand เพราะว่านี่มันไม่ใช่งานเดินแบบ มันไม่ใช่งาน catwalk มันไม่ใช่ gala dinner you know understand แต่นี่คือต้องมาช่วยน้ำท่วมจ้ะส่วนทางด้านโจ๊กเหรอจ๊ะตู้ฮู้ขึ้นมาท้าชนจ้ะบอกว่าตอนนี้ยอดน้ำท่วมเนี่ยแตะ หนึ่งพัน ศพแล้วค่ะ มันแรงขนาดที่ว่าปลัดเนี่ยต้องลงมาขอโทษชาวหาดใหญ่ซะยกใหญ่แล้วค่ะ นี่ไงคะที่บอกว่าการเมืองตอนนี้เนี่ยมันดราม่าโคตรสาหัสแล้วค่ะทุกคนก็ติดสถานการณ์ข่าวป้าดาไว้นะคะ เดี๋ยวจะแหลงกับเพื่อนไม่รู้หวั่นนะคะทุกคนเพราะว่าเรื่องใส่ใจชาวบ้านเป็นเรื่องของป้าดานะคะ